ทั้งวันเลยอ่ะ
ใช่ไหมมันสนุกมากเลยอะ
one two three อ่ะฉันจะพาเธอไป ไปที่มันไกลๆ มีแค่เราสี่คนอยู่บนรถคันนี้ เธอจ่ายค่าน้ำมันอ่ะฉันจ่ายค่าเสบียงอ่ะเราเที่ยวกันพอเพียงอ่ะไม่เสี่ยงอันตรายโอ้โอ้หัวหินอยู่ไม่ไกลเย่เย่เย่โอ้โอ้ทะเลอยู่ไม่ไกล อ่ะท่อนเรา
โอ้ โอ้ฉันอยากเที่ยวกับเธอมานานเท่าไหร่
อ่ะ แล้วก็อะไรอีก
Ooh, nothing's better than you by my side.
อยากไปเล่น
อยากไปเล่นน้ำทะเล
with you
with you
Won't you come on over?
อยากไปเล่นน้ำทะเล with you
Come and play with me now.
อ่า
<laughs>
โอเคอันเนี้ยอันเนี้ยไอตรงที่เป็นอยากไปเล่นน้ำทะเลอะไรเงี้ยเป็นท่อนฮุก
Okay.
เออ <chuckles>
เออคือมันเป็นท่อนฮุกไปเลย
Wow.
ดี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 
อยากให้เธอลองลองกินขาปู
เออดีดีมามามา
เออ
ท่อนสองไปเลยนะมาใครคิดอะไรออกคิดไปเลยเออมันก็ต้องมีเกี่ยวกับอาหารเกี่ยวกับอะไรแล้วใช่ไหมเอออยากให้เธออยากให้เธอลองอยากให้เธอลองกินขาปูเออดีว่ะดีว่ะ
อืม <chuckles> อยากให้เธอลองลองกินขาปู
อ่ะเออขาปูขาหมูอะไรก็ว่าไป อยากให้เธอลองกินขาปูแล้วก็อะไรต่อแล้วก็อะไรต่อมีไหม
<chuckles>
กิน with all our friends too.
อ๋อ
อ้าวมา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 
อู้หู อะไรอู้หูสักอย่างเนี่ยแหละ
อ่าเมื่อกี้เมื่อกี้ได้เลยภาษาอังกฤษอ่ะอยากให้เธอลองกินขาปูอ่ะตึ๊ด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 อะไรอย่างเงี้ยป่ะ เออ
<laughs>
เออกินข้าวปู
เออ
with all of our friends too.
อ่าอ่าแล้วเราก็เดินไปตลาดวนๆอยู่รอบชายหาดมองไปข้างบนมีแต่ลูกมะพร้าวพี่อดจนไม่ไหวแล้วเล่าอะไรอย่างเงี้ย
<laughs> ร้านบิงซูดีไหม
เอ้ยร้านบิงซูเลยเหรอเอาเอาดิเอาดิเอาดิหรือว่าเราเราเปรียบเทียบก็ได้ว่าเฮ้ยคือแบบเราอยู่ทะเลแล้วไงเราก็แบบเปรียบเทียบว่าเอ้ยอาหารทะเลอร่อยกว่าบิงซูอะไรเงี้ยก็ลองแบบอาหารทะเลไม่ต้องไปสนบิงซูอะไรเงี้ยก็ได้เพราะบิงซูมันอาจจะอยู่ในเมืองใช่ป่ะเออแบบมีแต่ของทะเลไม่ต้องสนบิงซูอะไรเงี้ยเออ
หนาว อืมอืมอืม
เธอนั่นหวานยิ่งกว่า
โซจู
บิงซูโอจู
อืม <chuckles>
<laughs> กูก็ไปเรื่อยไอ้เธอ
เฮ้ย
โซจงโซอะไรเนี่ย
<laughs>
มีไอเย็นๆแบบโซครูเอ้ยยอดอ่ะ
เอ้
เอ้
อ่า
ย
ย
อ่ามามาเอาให้มันได้เพลงก่อนมีมีแต่แรปแล้วเลยตอนเนี้ย
ตอนนี้ คิดไม่ค่อยออกว่ะ
แต่จะชอบนะชอบนะดีเลยนะอ่า with you
With you
with you อ่าอยากไปเล่น
with you เออเออ
Won't you
น้ำทะเล with you
ทะเล with you
แล้วก็เรา
Won't you come on over?
อยากไปเล่น
อยากไปเล่นน้ำทะเล with you
Come and play with me now.
อ่า
เออลองกินนะคะปัวมันร้องไงอ่ะ
เออ
อ่าโอเคแล้วปล่อยดนตรีรอบหนึ่งก็ได้แล้วก็ไปขาปูเรานะอ่า
อือฮึ
yeah two three go อยากให้เธอลองไปกินขาปูแล้วก็
Eat our friend เอ้ย eat
Eat our friends.
เอ้ย no no eat with our friends <laughs>
<laughs> กินขาปูกินเพื่อนเราด้วย
โอเคอ้าวโอเคโอเคเอ้ยดีดีนะเมื่อกี้กินกินเพื่อนเราด้วยกินเพื่อนเรา
เขินเลย <laughs>
อยากให้เธอลองไปกินขาปูอย่างงี้ได้ไหมมันจะได้ลงจังหวะอยากให้เธอลองไปกินขาปู
Eat with our friends too.
เออ
เออ
โอเคอยู่ไม่ไกลไม่ต้องรอชาบูอะไรอย่างเงี้ยป่ะ
เออเออ
เออเออเออ
เอออยู่ไม่ไกลไม่ต้องรอชาบูอยากให้เธอลองกินขาปูแล้วก็เออ ใช่ไหมอยู่ไม่ไกลไม่ต้องไปรอชาบูหน้าเธอหวานเหมือนกับโซจูวู้
อีกรอบนะภาษาอังกฤษ
เออดีดีดี
เอออ่า
อาจอาจจะหวานอะไรนะอาจ